หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้ามาส่งเสริมให้เกษตรกรบ้านวังสมบูรณ์มีการเลี้ยงสัตว์เพื่อทดแทนรายได้จากการทำการเกษตรที่กำลังประสบปัญหาภัยแล้งอย่างการเลี้ยงโคขุนสายพันธุ์บรามันที่สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศร้อนของเมืองไทยได้ดีใช้เวลาเลี้ยงเพียงสามเดือนก็สามารถขายได้กำไรถึงตัวละเกือบหมื่นบาทรวมถึงการเลี้ยงไก่ไข่เพื่อจำหน่ายไข่ไก่ราคาถูกให้คนในชุมชนนอกจากจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของชุมชนแล้วยังเป็นการลดต้นทุนค่าขนส่งในการนำไข่ไก่ไปจำหน่ายนอกพื้นที่อีกด้วยค่ะ
กองทุนหมู่บ้านวังสมบูรณ์เป็นกองทุนหมู่บ้านเข้มแข็งเงินกองทุนที่ได้มาสร้างกลุ่มงานกลุ่มอาชีพให้กับสมาชิกการหาตลาดเพื่อว่าเชื่อมโยงสินค้าที่เขามีอยู่เพื่อให้รายได้เข้ามาในหมู่บ้านนะครับ
สนับสนุนโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร